เป็นคุณชูวิทย์คุณชูวิทย์บอกว่าจะต้องรับผิดชอบค่ะพรรคประชาชนปฏิเสธไม่ได้ที่ต้องรับผิดชอบกับครม.และนายกที่ตัวเองเลือกมา
เพราะเป็นคนปลุกขึ้นมา
เป็นคนปลุกภูมิใจไทย
รัฐบาลนี้จะไม่มีทางเกิดขึ้นได้เลยถ้าไม่มีพรรคประชาชน
ใช่
คุณชูวิทย์ว่ายังไงไหนอ่านตั้งแต่ต้นเลยน้องใช้เวลาตรงนี้เดี๋ยวพี่ไปสั่งงาน
คุณชูวิทย์ใช้คำว่าการหลอกลวงที่สมบูรณ์แบบ พรรคประชาชนประกาศสนับสนุนนายอนุทินเป็นนายกพรรคเพื่อไทยยื่นยุบสภาแต่ไม่ผ่านประกาศยอมถอยไปเป็นฝ่ายค้านประธานสภานัดประชุมสภาโหวตนายกวันศุกร์นี้เมื่อนายอนุทินขึ้นเป็นนายกการจัดตั้งครม.หนีไม่พ้นการตอบแทนบุญคุณทางการเมืองตามระบบโควต้านักการเมืองขาประจำก็กลับมาเป็นรัฐมนตรีเพื่อให้พรรคประชาชนอภิปรายตรวจสอบ เป็นเรื่องเหลือเชื่อที่เกิดขึ้น และสองกระทรวงขาประจำที่พรรคภูมิใจไทยจะต้องยึดไว้ก็คือกระทรวงมหาดไทยกับกระทรวงคมนาคม สัดส่วนครม.ที่พรรคภูมิใจไทยจะจัดจึงเหลือเมื่อไม่มีพรรคประชาชนมาหารส่วนแบ่งให้เสียของไปถึง140กว่าเสียง ด้วยมุมมองการเมืองแบบบริสุทธิ์ innocent พรรคประชาชนยังประกาศจะเป็นฝ่ายค้านเพื่อจะตรวจสอบรัฐบาลซะอีกโหวตเลือกนายกเพื่อตั้งรัฐบาลส่วนคนโหวตยอมเป็นฝ่ายค้านเพื่อมาตรวจสอบรัฐบาลที่ตั้งมาเป็นเรื่องแปลกแต่จริงมีประเทศไทยที่เดียวต้องถามว่าทำอย่างนั้นไปเพื่ออะไรเพราะการเป็นฝ่ายค้านไม่มีใครล้มรัฐบาลได้เลยสักครั้ง คุณชูวิทย์บอกว่า เครื่องจักรดูดสสกำลังทำงานสักพักเสียงอาจจะล้นเกินครึ่งอ้างว่าหนูเปล่านะเขามาเอง หากจะคุมภูมิใจไทยให้ทำตามเงื่อนไขที่พรรคประชาชนยื่นเป็นสัญญาประชาคมพรรคประชาชนกลับต้องไปเป็นส่วนหนึ่งของรัฐบาลต่างหากเพื่อให้นายกยุบสภาตามกำหนดการควบคุมที่ดีก็คือเป็นส่วนหนึ่งในครม.เพื่อจะได้เห็นทุกความเคลื่อนไหว กระทรวงที่พรรคประชาชนต้องคุมคือกระทรวงยุติธรรมเพราะเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ทับซ้อนที่ DSI แจ้งข้อกล่าวหานายอนุทินเรื่องหัวสวหรือแม้แต่เขากระโดงอันลือลั่นรวมถึงกระทรวงมหาดไทยที่คุมบรรดาข้าราชการที่มีผลต่อการเลือกตั้งและยังมีกรมที่ดินที่ไม่รู้จะถอนโฉนดเขากระโดงได้หรือไม่ นับเป็นข้อถกเถียงที่ล้วนแต่มีผลประโยชน์ทับซ้อนโดยทั้งสิ้น แต่นี่กลับปล่อยให้พรรคภูมิใจไทยจัดสรรแบ่งปันกันเสร็จสรรพสบายใจเฉิบด้วยเงื่อนไขที่อ้าแขนรับได้หมดชิลเหลือเกินมันผิดธรรมชาติการเมืองอย่างยิ่ง แล้วคอยดูครม.แล้วคอยดูหน้าตาครม.หนูเถิด พรรคประชาชนจะปฏิเสธไม่ได้ที่ต้องรับผิดชอบต่อนายกและครม.ชุดที่นายกเลือกมาล้วนเป็นผลมาจากการโหวตสนับสนุนจากพรรคประชาชนอย่างไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้